ອນນີ້ຕີ 1 ລະ. ນີ້ກໍຕອນຄ່ຳນະບັດນີ້ ຊິອອກຫາລັດແລງກ່ອນ. ຍັງແດດຢູ່ ໄດ້ແຕ່ຫວັງວ່າຝົນຊິບໍ່ຕົກແຫຼະມື້ນີ້. ເບິ່ງຕອນນີ້ຄືຍັງໂລ່ງໆຢູ່ໄດ໋. ຊິຂ້າມໄປຟາກໃນອີກກ່ອນນະ ໄປຈອບເບິ່ງໝູໃຫຍ່ນະ. ຄັນມັນກັນໝາກກະບົກມື້ແລງນີ້ ສຽງດັງເດ້ ໝູໃຫຍ່. ໝູໃຫຍ່ນະ ເບິ່ງຈາກຮອຍມັນແຫຼະ ເບິ່ງລັກສະນະມັນຄ້າຍໆວ່າມັນເຈັບຂາຂ້າງໜຶ່ງ ຮອຍມັນອ້າ. ໂອ້ ສຽງຟ້າດັງຕຶງຫືຕຶງຫືມາອີກເລີຍ ຊິຕົກອີກແລ້ວບໍ່ຈັກ. 4 ໂມງກວ່ານະຕອນນີ້. ຕ້ອງຂ້າມໄປຟາກໃນອີກກ່ອນ ໄປຈອບເບິ່ງໝູໃຫຍ່ໂຕນະ ເພາະຮອຍມັນລະ ເພື່ອມັນເຂົ້າກິນໝາກກະບົກນະ ເຂົ້າກິນໝາກກະບົກສຽງດັງ ພໍ້ມັນງ່າຍຢູ່ແບບນີ້. ສຽງຟ້າດັງໃໝ່ລະ. ຕົກອີກບໍ່ຈັກຝົນນີ້. ມາອີກຄົນ. ໃໝ່ໜຶ່ງນີ້. ສຽງລົມຝົນອຸກໆມາແລ້ວບັດນີ້. ຄ່ຳແລ້ວຕົກ ຄ່ຳແລ້ວຕົກ ບັດນີ້ຈະບໍ່ໄດ້ພໍ້ຫຍັງແລ້ວບັດນີ້. ຝົນມາອີກແລ້ວເດ້. ແລ້ວບັດນີ້ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງແລ້ວແບບນີ້. ລົມມາແຮງຂະໜາດ.
มันก็บกหล่นปุปะปุปะ ลมซื่อๆ บ่ ฝนบ่ตก มืดมาทั่วหมดเลยนี่ ยันบ่รอด คือสิลมซื่อๆ แล้วมื้อนี้ คือสิบ่ตกดอก ฝนก็มาแล้วบัดนี้ โอ้ ว่าฝนสิบ่ตกแล้วมื้อนี้ ค่ำปึ๊บแล้วก็ตกปั๊บเลย บ่แฮงนะ แต่ว่ามืดทั่วหมดเลยตอนนี้ ฟ้าดัง ค่ำแล้ว แตงป่านี่บ่เป็นหมากเลยนะ ควายเหยียบตลอดเลย หมากอึกำลังเป็นหมากนี่ กำลังเป็นหมากน้อย นี่หน่วยใหญ่ก็มีเลยนะ กำลังใหญ่ ดีแล้ว ไว้ให้มันแก่ จั่งมาปิดเอา ตัวนี้ก็ใหญ่เลย ปลูกไว้หลายนะ แต่ว่าควายกิน อันนี้ก็เหลือควายเหยียบแล้วนี่ เหลือควายกิน ส่วนแตงนี่บ่เป็นหมากเลย มันเข้ามาเหยียบตลอด หมูบ่ครบมันก็บกนะ สำคัญนี่ หนูหวาย ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะ ออกมาหากัน เดือนใกล้สิตกแล้ว บ่ได้ยินเสียงหมูคบมากระบกเลยนะ ตอนนี้ตี 1 แล้ว เลาะเมือก่อนนะ บ่พ้อหยังมื้อนี้ โอ้ ออกมาจนดึก มื้อนี้ก็เมื่อยไปละ ไปหาก้าน เลาะมาฮอดบ่อนก็ตี 3 ตอนนี้ สิมาพักผ่อนแหละ มื้อเช้าจั่งว่ากันใหม่ บ่ได้หยัง แจ้งแล้วนะ เมื่อย ไปเมื่อคืนนี่ จนฮอดตี 3 กลับมานอน จักหน่อยสิออกไปหาใส่แห้วไว้ก่อน ยังสองอันแห้วนะ มื้อนี้ไปหาใส่แห้วไว้เลยสิเมือนะมื้อนี้ ใส่แห้วไว้พอได้ลุ้น มารอบหน้าก็มีโอกาสแหละ มีบ่อนตั้งแล้วมัน ออกไปหาใส่แห้วไว้ก่อนบัดนี้ ยังสองอัน ตัวนี้สิมาใส่หม่องกกกระบกนี่แหละ นี่เบิ่ง คือเป็นทางมันอยู่หม่องนี้ เห็นหม่องนี้ หมากกระบกก็ยังหล่นอยู่ได้ แต่กกนี่มันเข้ากินดี เฮ็ดแล้วอันหนึ่ง อยู่นี่เลย เอาไม้บังไว้ทางนี้ ทางนั้นก็บ่ให้มันไปพุ้นนะ บังไว้ เพราะว่ามันมักเข้านี่หมูนะ นี่หมูมากินปีนี้นะ ใหม่ๆ อยู่ อ่ะ อันนี้ก็อันที่สอง มื้อนี้เฮ็ดอยู่นี่ กกกระบกคือกัน แต่ว่าคนละต้นเลย กกนี่ปีแล้วนี่ พอมันเข้ากินในสามเทื่อ แต่ว่าเข้ามาบ่ทันมันจักเทื่อได้ เพราะว่ามันอยู่อันนะ ทางเข้ามามันจะหกแน่ แต่เข้ามาในนี่มันแปนอยู่ พอสามเทื่ออยู่นี่ เข้ามากินหมากกระบกนี่ แต่บ่ทันมัน ปีนี้เอาแหวมาฝังใส่นี่แหละ ເມືອກ່ອນນະບັດນີ້ ເມືອບ່ອນກ່ອນ. ພໍດີເຫັນໂບກອັນໜຶ່ງນະ ຢູ່ແຄມທາງ ທີ່ເຄີຍໄປໄລ່ໝູກັບນາຍພານກອງນະ ຢາກເອົາແຫ້ວໄປໃສ່ລອງເບິ່ງ. ພໍດີເມືອນີ້ ເມືອຖາມເບິ່ງເລີຍວ່າ ເຫັນບໍ່ຄົນອັນທີ່ເອົາໝູຫັ້ນນະ ເພາະວ່າຄົນຢູ່ແຖວນັ້ນແຫຼະ ຄົນກະເບິ່ງທີ່ເອົາໝູນະ ພໍກາຍໄປເຫັນແລ້ວເຂົາເອົາ. ມາຮອດບ່ອນ ເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງເມືອແລ້ວບັດນີ້. ຕອນນີ້ກະເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງແລ້ວນະ ຊິເມືອກ່ອນບັດນີ້. ໂອ້ ເມືອນີ້ແດດຈ້າ ຄືວ່າຄ່ຳມາແລ້ວຝົນກໍຕົກ. ໝູຍ່າງຂ້າມທາງເລີຍ. ມັນບໍ່ໄດ້ຂ້າມທາງ ອັນນີ້ມັນຍ່າງຕາມທາງເລີຍພີ້. ໂອ້ ຄືຊິແມ່ນມື້ເຊົ້ານີ້ເບິ່ງ ຢຽບຮອຍລົດເຂົາໄດ໋ນີ້ ຮອຍລົດເຂົາເມືອມື້ຄືນນີ້. ມານີ້ແວ່ເຂົ້າເບິ່ງນີ້ກ່ອນນະ ທີມງານນາຍພານປາຊິວຄືວ່າມານີ້ແຫຼະ. ໝານພີ່ຊ້າງ.
ໂອ້ຍ ຄອຍໄດ້ແມ່ນລະດັບ ອັນກິນໜໍ່ໄມ້ຫຼາຍໝົດ ຫຼືວ່າໜໍ່ໄມ້ຫຼາຍແດ່ລະນະ.
ໄດ້ຫຍັງດຽວນີ້ນະ?
7 ໂລ.
ໄດ້ແລ່ນ.
ໂອ້ ກະເຫາະ
ຂົ້ວກະຮອກ. ຕັ້ງແຕ່ມານີ້ຫາກະໄດ້ແລ່ນໂຕໜຶ່ງ.
ຫາກະໄດ້ກະຮອກມື້ນີ້.
<laughs> ຫາກະໄດ້ກະຮອກມື້ນີ້.
ຕຳແຈ່ວຄຸບມື.
ເອີ
ດ້ວຍອາຫານນະ.
ເອີ ອັນນີ້ບໍ່ພາກັນກິນນະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຕ່າງກັນດອກຊະ ຂ້ອຍກໍລວກມະເຂືອ. <laughs> ໝູຖືກແຫ້ວບໍ່ໄດ້ກິນ ກິນລວກມະເຂືອໂລດວະ. ເຢ້ ນາຍພານກອງເພິ່ນໄດ້ແລ່ນ. ອັນໃດຊິຢູ່ໄລ່ອີກມື້ແລງແລ້ວຈັ່ງຊິເມືອບໍ່?
ເອີ ໄລ່ຈັກໜ້ອຍນີ້ນະ ຈັກໜ້ອຍກໍເມືອ.
ໄລ່ໝູນຳລອງເບິ່ງຊະ ບາງເທື່ອແລ່ນມາຫາຂ້ອຍກໍເປັນ.
ໄປເບິ່ງອັນ
ເຈົ້າມາຕື່ມມາແລ້ວ ເຈົ້າມາຕື່ມ.
ເອີ ມັນບິດອັນນັ້ນແລ້ວກໍເມືອນະ. ມັນເຫັນແລ້ວກໍ
ບາງທີມານນຳຂ້ອຍກໍເປັນ ຂ້ອຍເຄີຍມານໄດ໋. <laughs> ໄຟກໍດັງຍາກຢູ່ນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ແຕ່ເກົ່າມື້ມາເຕັກນຳ ອັນນັ້ນລົງໝົດນີ້.
ຫັ້ນ ຮອຍກະໄຕອອກແຕ່ຖົງລະ.
นี่เอาที่นี่นะ
บ่จาน แต่มานี่พ่อหมูจักโตหลายๆนี่นะ
พอหมูตรึงไหลหมูน้อย
จะก็ลูกหมูอันโตถึกแหวคอยนะบ่จัก
อ๋อแม่กินแบบนี้เลยก็เจ
เม่นเชอะ ชามเท่าละเม่นนะชามโตละมื้อนี้ก็พอเม่นไม่ได้
หาบ่ได้
ลงมามันนี่ล่ะ
พ่ออีกบ่ห้อยหมูเดียวนี่นะ
พอแล้วหมูเตรียวก็พอนี่
ท่านพ่อแล้วสิอยู่ไหลน้ำจะหน่อย
ห้อยมัน โอ้หมูลายไปทิพหมูเลย
บางเถื่อมานก็เป็น
ตัวเดียวเจออยู่นี่ก็พอสาวนี่ไปตัวเดียวตัวใหญ่ตัวเฮาไหลอะตามเบิ่ง
นี่กำลังขัวกระหอกพอดีโดดเฮากับบ่ได้แนวกิน
โดย มีระเบิดไหมเปล่า
บ่
ใครได้
กินแต่หมูนะไปรอบนี้นะ ฝนกระตก
ไอ้เนาะ
จะหน่อย พากันไปไล่หมูน้ำเพิ่นอีกนี่ ถ้ามาแต่ม่านแล้วบัดนี้ได้คนเพิ่มแล้วเด้ตาปลาซิวก็กินแต่หน่อไม้กับหอยอยู่นี่
กินกระเพาะคู่มือใด เบิดหมออ่ะ
มอยั่งมอยั่ง
มา ซกซกซก
โอ้เสาขึ้นหน่อยทำไม
เข้าจะมีบ่
บ่
อ่าน
ฝนตะโต๊ะเขาเยอะ นี่ได้คนมาออมช้อนแล้วเด้
ได้พอมาจำมันนี่
มากันเราเบอร์หน่อไม้มาแต่ดาพระจันทร์พุ่น
เราจะกินน้ำใหม่เลย ว่านกินหมู
อันนี้เจอคืนนี้ก้อยแล่น มื้อหนักโคกเหาะ
งั้น แล่นหากเห็นหน้าตัวเดียวนะ
คุณไปคืนนี่ก็มันฮ้อนโลดคุณเจาะอ่ะ
บ่ได้
ได้ ห้าวโกนหน้าแบ่ง
ไงให้มานอนนะ
ง่ายนะเนาะ
อุ้มนึง
ก็มีหุ้มลงคืนนี่
นอนใหญ่ทำอะไรก็มีเนาะ
นี่
พอแล้วจะกินร้ายกับยาลิตาบราซิลอ่าง
อ่างฮะ
นะกินข้าวแหล่ต้มน้ำ
กาแฟจะย่างไรปะจ๊ะ
ในห้องหนึ่ง
ตอนบ่ายสิพากันออกไป นำเบิกหมูวอจาน พอเป็นหมูแล้วว่าเขาหันนะ
หมูเจ็บแล้วเพิ่นเอา
หมูชงแม่อะไรหมู
หมูอยู่พุ่นเจ็บนะฝากกันเครือกระบ้ายาง คาเยื่องคางหนึ่ง
โอ้ยแม่นอ่ะโปะพบมัน
บ่แบบอ้านั่นนี่เลยคางเดียวนะใหญ่เลย หมูเจ็บขาเบิ่งนะ
นั่นหมูติกุดนั่น
บ่เจ็บขา
หมูตัว น้ำไม่ก้อนนี้แล้วหมูหอยอานะ
ห้อยอาคางเดียวได้
น้ำมี ท่านพอช้ำ
เขายิ่งหมูนะเบิ่ง
ไป
เอาวันนี้พากัน ออกไป หาลายหมูอีกในผ่านกองว่ะ ใส่ลองเบิ่งก่อนบ่ได้ไล่โดนเติบแล้วจะกะมานบ่จัก
โอ้ยหลายกูมึงแต่พอ
ไล่คู่มือว่าอยู่นี่นะ ไล่คู่มือครับบ่ได้
ได้หลาย
อยู่เทิงนี่บ่อนเคยมานหมูนะ มายามใดได้ยามนั้นแต่ว่าทางมันขึ้นยากก็เลยเขาก็เลยบ่ได้เอารถขึ้นมา หมูนะกายบ่จานบ่อนอันเฮาลายเม็ดนะ เออ ทำเหม็นได้อยู่นี่ มาในพอตลอดแต่เก่า
มาในชวนกันตัดคือนี่แหละที่หมาอะไร
ได้พร้อมเนาะ หอยเมื่อคืนเนี่ย
ไปอ้อมเดินพูดของเขามัน เป็นช่องทาง
อย่างตามทางเลยนู่น กระหอก โอ้ บ่ได้ยินมาเสียงกอกๆอยู่นะพวกเรากระหอกนะ ฮะยิ่งแต่พี่เลยแหละ เด้อยู่เครือนะ
เดี๋ยวเนาะเอาเลยจ้ะ
โอ้มันหมูมันอยู่พี่หมูหมูนะ
ข้ามทางเขาเนี่ย
หมูมันออก
น้ำพะโล้จานเลย
นำในประจาน
อยู่นี่แหละหมูนะ
ไม่ไหม้นี่
ไม่ไหม้นึงนี่
ก็รูดเลือดหมูนะ
หมูเฮาพี่หมู
มันเท่าก่อน
เอาเฮะมาเข้าไป
อยู่เทิงนี่หมูนะ
อยู่เทิกนะบ่
อยู่ในนี่หมูมันนั้น
เออมันเท่าสิดีแล้วเนาะ
ลัดหาเบิ่งย้ำความนี่หมูนะก็เนี่ย เฮาไปที่ได้โลขึ้นนะ
เออรอแต่พี่ไป
โลขึ้น
แยกกันไปบัดนี้อิตาปาซิวไปทางหน้าผู้ ส่วนบวาดคืนผู้นะ นพันกองเข้าใน คอยนะเพิ่นในรัดอยู่กองห้อยนี่หมองทางนี่มันเข้าเลย กันมาไหลมันมักปีนคืนออกมา นพันกองเข้าใน เป็นประจาน นพันกองเอามาเข้าไปแล้วก็เงียบเลยนะ
ความละคราวนี้เรา
ความพิละ
ลูกน้อยเลยนะ ตะโปเลยละ
ลูกยังน้อยอยู่ ติตาปลาซิวเอิญหาเลย ความอยู่นี่
ความแล้ว ความมาดู ความเร็ว
ความเข้าป่าพี่ เพื่อหอยลูกมันนะ
เด้
กับบ่น้อยแล้วสอกปลายเลยทำนี่
อ่านี่ได้
เออ
ตัวนี้แม่มันได้อันนี้ได้
แม่มัน
เออแม่มันประมาณบ้านเช่าๆก็เบิ่ง
กันสิหอดได้ มันแตกกันลายโตมันไปลายทางแหละ ลูกยังน้อยอยู่อันนี้ อยู่นี่ขามตัวนี้ขามขึ้นมาพี่ได้นี่ ห้อยใหม่อยู่ตัวนี้ มันมีห้อยเก่าพร้อมนี่ มีห้อยเก่าห้อยใหม่ปนกัน พานกองยังอยู่ในพุ่นนะ สุดเสียง มาเข้ามองนี่ เอาบัดนี้ก็คำแล้วก็พากันเมื่อก่อน
อย่าบ้าหมู
ในพานกองก็หาทางออกมาอยู่บ่พอหมูก็พอแต่ห้อยมัน พากันมาหอดบอลมานี่จะได้เมื่อและเฮากะ
ไปที่จะเนขอบเจ้าแล้ว
<laughs> ผู้มานน่ะอยู่ต่อเด้อผู้มานน่ะเด้อ เมื่อว่าวันนี้
เมื่อไร
ใช่ว่าสิพากันอยู่ต่อจากเอาหมูเหรอวะ
ไม่ได้มือได้ให้เจ้ามือก้อนไปเอาหมู
เกือ
ได้มือทอดกินเองนะ
คันสิได้มันได้ตั้งแต่มือมาพู้นแล้วหมูนะ
กินเองไหนมือไป
<laughs> โอ้ยผู้มานเอ้ย <laughs> นะเมื่อบัดนี้ คำพอดี5 โมงแล้วตอนนี้